กราบสวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว แล้วก็ spoil กับทางด้านของ Ultimate Set หรือว่าชุดระดับทองเซตหน้านะจ๊ะ <laughs> ชุดทองก็จะเข้ามาอีกรอบนะคะ ของซีซั่นนี้ในวันที่ 25 เมษายน รอบนี้มีของทองถึง 3 ชิ้นด้วยกันมาพร้อมกับ skin ปืน M249 หรือว่าปืนกลรอยนั่นเองนะคะ อัพได้สูงสุดอยู่ที่เลเวล 7 และเดี๋ยวก่อนวงล้อมาก็จะมีกิจกรรม Pre-order ให้เราเนี่ยแลกเปลี่ยนอัญมณีข้ามวงล้อกันได้นะคะ แล้วก็กดซื้อคูปองส่วนลดกดสุ่ม 10 ครั้ง ในราคาแค่ 214 UC เท่านั้น เดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีเนาะว่าจะเข้ามาวันไหนนะคะ มาดูชุดกัน รอบนี้ก็จะมาในธีมของโจ๊กเกอร์นะคะ หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับหรือว่า FC โจ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแอบขัดใจอยู่บ้างนะคะ แต่ด้วยความที่มันเป็นของทองอะ่ะ มันก็จะมีอะไรที่มันเหนือกว่าของแดง เช่น ความวิ้งวับ ความมีเอฟเฟกต์ หรือจะเป็นลูกเล่นอย่างผ้าคลุมเงี้ยสะบัดได้แทบจะ 360 องศาเลยละมั้งเนี่ย <laughs> เหมือนพยายามทำให้เหมือนเป็นลิ้นไหม แล้วก็จะมีท่าเปิดตัวนะคะ เวลารวมทีมหน้าล็อบบี้ หรือเวลารวมทีมก่อนขึ้นเครื่องนั่นเอง โอ้โห โคตรเท่เลย แหม ดูกันอีกทีหนึ่งต้อนรับเสด็จรับปูพรมแดงซะด้วยนะ <laughs> ชอบอะ แล้วก็จะมีส่วนหัวที่เป็นของทองนะคะ มีหน้ากากด้วย แล้วก็มันจะมี <laughs> มีลิ้นนะคะ พี่ว่าผ้าคลุมพยายามทำให้เหมือนลิ้นแหละ แล้วก็จะมีชุดหญิงด้วยทุกคน สามารถสลับเพศได้ ชุดเหมือนกันนั่นแหละ ไม่มีอะไรต่าง แต่สำหรับท่า emotion พิเศษเนี่ยมันยังไม่หลุดมาเนาะ เดี๋ยวก็สามารถไปติดตามต่อไปได้ที่ช่องทาง TikTok นะคะ ถ้าไม่ได้ใส่หมวกนะคะ ทรงผมก็จะประมาณนี้นะ ม่วงอ๋อยเชียกรณีที่ใครอยากได้ท่าเปิดตัวนะคะ จะต้องใส่ชุดให้ครบเซตนะ ทั้งชุดแล้วก็ส่วนหัว เนี่ยแบบนี้เลย
เท่ทั้งท่าเปิดตัวทั้งเครื่องร่อนเลย อะไรวะเนี่ย ส่วนท่าถือปืนก็ยังไม่หลุดมานะคะ ในส่วนของการแลกอัญมณีก็ถ้าไม่มีส่วนลดชุดก็ 6 ชิ้น ส่วนหัวเนี่ยน่าจะ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีนี่ทีเด็ด ปึ๊กปึ๊ดเสียดายอ่ะเดินแค่3ก้าวเองอ่ะ ถึงไหมนะ <laughs> ก็จะเป็นเครื่องร่อนชิ้นที่2นะคะสำหรับการมูฟลงมาแบบเดินเท่ๆแบบนี้ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นของทางชุดอัปเกรดฟาโรห์หญิงนะคะ ที่จะต้องอัปเกรด 7 ดาวเนาะ มันเป็นเครื่องร่อนปกตินะ สามารถใส่ชุดอื่นเดินลงแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าที่เป็นของทองนะคะ น่าจะใช้ 3 อัญมณีเหมือนกัน ในส่วนของกระเป๋านั้นนะ โจ๊กเกอร์นะคะ ขยับด้วย อันนี้ไม่ชัดนะ ต้องดู เดี๋ยวดูข้างหลังนะทุกคน ตอนแรกอะนึกว่าจะเป็นลูกเล่นของหน้ากากโจ๊กเกอร์แต่ไม่ใช่ เป็นลูกเล่นของกระเป๋าเลยนะเห็นไหม มีการเคลื่อนไหวแบบ3มิติ แล้วก็จะมีท่า emotion นะ ดูจากในรูปแล้วมันมีเสียงด้วยนะคะ แต่ทางช่องทาง spoil ปิดเสียงนะ ไม่ได้ยินนะคะ น่าจะมีเสียงปืนใหญ่ด้วยนะ ตูมตามเลยทีเดียว เท่ดี
ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข UID การันตีด้วยผู้ใช้ 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopUp อย่าลืมแอดด้วยนะคะ
มาดู skin ปืนอัปเกรดกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นปืนกลร้อยหรือ M249 สามารถอัพได้สูงสุดถึงเลเวล 7 นะ แต่น้อยมาก ทำไมต้องเป็น M249 ทำไมต้องทำเอฟเฟกต์ดีขนาดนี้ เหมือนปืนอัพสักเลเวล 8 ได้เลยนะทุกคนในส่วนของเอฟเฟกต์มันอะอันนี้คือเลเวล 1 นะคะ แค่เลเวล 1 ก็ขยับแล้ว ดูลูกตาสิ 1 ก็สวยแล้ว แต่ไม่ชอบตรงท้ายปืนเลยนะ <laughs> แล้วก็จะมีเลเวล 2 ที่เวอร์มากทุกคนดูดิ เป็นเอฟเฟกต์ฆ่านะคะ ดูไปดูมาเหมือนทางโมเมนต์ของเลเวล 8 มากกว่าเนาะ แล้วก็เลเวล 4 นะคะ kill feed หรือว่าแจ้งเตือนการฆ่า ดี เอฟเฟกต์ยิง เลเวลที่ 5 นะ เลเวลที่ 6 ก็จะเป็นรูปลักษณ์สูงสุดนะ ทุกคนดูลูกเล่นเขาดี แล้วเวลาซูมแบบไม่มี scope นี่มันจะลายตาไหมเนี่ย <laughs> แต่สวย แล้วถ้าปืนนี้มานะ พี่คิดว่าคนน่าจะใช้เยอะเลยนะคะ หูดับกันแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ควงปืนนะคะ สวยอ่ะ ดูดิ ก็เป็นของเลเวล 6 เหมือนกัน แล้วก็มี emotion นะคะ โอ้โห อะไรวะน่า ความเวอร์ยังไม่หมดนี่ เลเวลสุดท้าย เลเวล 7 กล่องศพ ดูลิ้นเขานะคะ แล้วก็จะมีของแต่งปืน ก็มีให้สุ่มด้วย แล้วก็มีให้กดแลก กดซื้อด้วยนะคะ ปืนมาแล้วก็จะต้องมีระเบิดไฟแล้วก็ระเบิดมือที่พ่วงเอฟเฟกต์นะคะ กรณีถ้าใครอยากได้เอฟเฟกต์พวกนี้ด้วยนะ จะต้องอัพเลเวลปืนก่อนนะคะ ใครอยากให้ถึงระเบิดเนี่ยมีกล่องด้วยก็จะต้องไปอัพปืนให้ถึงเลเวล 7 นะจ๊ะ แล้วก็ใครที่ล้างกระดานก็จะได้เป็นอวตารโจ๊กเกอร์ สำหรับของวนในรอบหน้านะคะ ก็จะเป็นชุดน้องม่วงชุดนี้เลยกับ M762 นะคะ และทั้ง2เซตนี้ก็จะเป็น 2 ใน 4 นะคะ ที่สามารถรวบรวมไอเทมเพื่อไปกดรับของรางวัล ซึ่งเป็นถุงมือทะเลทรายดูดได้ ชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ บ๊ายบาย ฝากไปติดตามช่องทาง TikTok ด้วยนะHUKEEHABAนะคะ